มาเป็นไงบ้างคะ ใกล้เสร็จยัง
ค่ะ ใกล้ใกล้ๆแล้วค่ะ
ติดตรงไหนไหมมาผมช่วยดูให้นะ
อืม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มีเอกสารมานำเสนอค่ะ
หืม ให้เซ็นใช่ไหมตรงไหนเนี่ย
ใช่ค่ะหน้านี้นะคะตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหม เอ้ยคุณแต่ยอดมันไม่ตรงอะที่ผมมี report อยู่นะเดี๋ยวมาดูซิเนี่ยทำไมไม่ตรงกันเนี่ยยอดไหนเนี่ย
ก็ตรงเนี้ยค่ะเนี่ยค่ะตรงนี้
ตรงนี้ใช่ ไหมหืม
ขอโทษทีค่ะ หนูบ้าจี้อะค่ะ
เป็นไงบ้างครับงานใกล้เสร็จยัง
แป๊บนึงนะคะ มึงอยู่ไหน มึงไปไหนมา ไหนมึงบอกมึงไปกับผู้หญิง มึงไปกับใคร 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 ฮะ กูถามแล้วใช่ไหมไหนมึงบอกมึงอยู่บ้าน
เดี๋ยวผมมาใหม่ดีกว่านะครับ
กูบอกแล้วใช่ไหมอย่าทำอย่างนี้อย่าให้กูรู้ เออ เดี๋ยวมึงเจอกัน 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 เดี๋ยวเจอกัน แค่นี้นะ อยากดูนมมากใช่ปะอยากดูนมมากใช่ปะอยากดูนมมากใช่ปะ มีทิชชู่อีกไหม
มีแผ่นเดียวอ่ะ
แล้วมันจะพอปะมันจะพอปะมันจะพอปะ
เออ เออ ตีหนึ่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวกลับยังไงเนี่ย
แท็กซี่มั้งคะ
เฮ้ยบ้านอยู่บางแคไม่ใช่หรอทางเดียวกันเลยเนี่ย ขับด้วยกันไหม
ก็ได้ค่ะ
นะ เออ
รีบไหมคะ
ไม่รีบไม่รีบรีบเอาเลย เต็มที่ครับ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 
แป๊บนึงนะคะ
รัดเข็มขัดก่อนสิครับ มาเดี๋ยวรัดให้นะ เบาะนั่งสบายไหมนะ เลื่อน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  ไปกินข้าวกันไหม
ไม่ละค่ะยังอิ่มอยู่เลย
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ เห็นไหมคะอิ่มมาก
ก็เคยมั่นใจในประสบการณ์ของฉันว่าคงมากพอจะรับมือกับใครก็ได้เรื่องของหัวใจไม่ว่าจะมาไม้ไหนก็รู้ทัน เสมอ เธออย่าคิดนะว่าเธอลวดลายพอ และอย่าคิดว่าคนอย่างฉันจะสน อาจได้พ้นกับหลายคนฉันไม่หลงกลของเธอแน่นอน แค่เพียงลมปากที่เอ่ยคำว่าสายตามองหวานให้ใจหวั่นไหว แต่รู้ไหมอะไรที่ทำ ให้ฉันต้องแพ้ แค่เพียงรอยยิ้มเล็กๆของเธอครั้งเดียวก็ทำให้ฉันไม่เลี้ยวไปมองที่ใดเธอสะกดฉันไว้ด้วยเวทมนต์ที่ใช้แค่เพียงมุมปาก ไม่เคยจะคิดว่ายิ้มของเธอคนนี้จะทำให้ฉันนั้นห้ามใจยากอย่าขอได้ไหมอย่ายิ้มให้ใครอย่างนี้ฉันขอเลยเธอ